โอ้ยจะลดหุ่นได้ไหมเนี่ย เปิดเรื่องมาก็หาแนวกินตลอดเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ไหมอยู่ที่ร้านของเบอร์ว่าค่ะ ซึ่งเป็นร้านของคนม้งนะคะทุกคน อาหารก็จะมีแต่เมนูม้งๆนะทุกคน ร้านนี้ค่ะ บรรยากาศก็จะบ้านๆนะคะ ส่วนมากค่ะที่นี่จะเน้นเป็นเส้นนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งเส้นสดค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นคล้ายๆก๋วยจั๊บยวนค่ะทุกคน ซึ่งพี่เขาจะทำแบบสดๆเลยนะคะ โดยใช้เครื่องตัวนี้เป็นตัวช่วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดของคนม้งนะทุกคน แต่ละเมนูรับรองค่ะพี่ๆ FC คนไทยหรือว่าเพื่อนๆ FC คนไทยไม่รู้จักแน่นอน แต่เป็นที่รู้จักกันดีของคนม้งเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนม้งเลยค่ะ เห็นเส้นสดแบบนี้ค่ะ คล้ายๆ ขนมจีนนะทุกคน แต่มันไม่ใช่ขนมจีนค่ะ อันนี้นะคะ คนม้งเขาจะเรียกว่าข้าวโป๊งจอค่ะ ก็คือจะใช้เส้นสดนะคะ ลวกกับผักแบบนี้ค่ะ คล้ายๆ ขนมจีนเลย แต่ว่าเขาจะมีน้ำราดของเขาต่างหากนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนกันทำเลยนะคะ หลังจากลวกเส้นเสร็จค่ะ แล้วก็เอามาล้างน้ำนะ ล้างน้ำหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้างน้ำสองด้วยนะทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งเลยค่ะ ที่น้องสาวแม่ไหมชอบมาก นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะ ต่อไปก็เอาไปปรุงกันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนแม่ไหมจะพาทุกคนไปดูนี่ก่อนค่ะ พี่เขาจะทำอีกเมนูหนึ่งค่ะ ที่แม่ไหมบอกว่าคล้ายๆก๋วยจั๊บยวนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการต้มเส้นเลยค่ะ ส่วนนี่ก็จะเป็นส้มตำค่ะ เราสั่งไป 3 เมนูนะทุกคน พี่เขาก็ไม่รอช้าเลยค่ะ รีบทำให้เราก่อนเลย ส้มตำที่นี่ค่ะ เด็ดมากเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เขาจะใส่มะกอกค่ะ ซึ่งมะกอกคือเป็นตัวหนึ่งเลยที่แม่ไหมชอบกินมาก ใส่กับส้มตำคือบอกเลยค่ะ เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลย วันนี้เราก็จะสั่งเป็นเมนูปูปลาร้านะคะ แค่เห็นสีแบบนี้ก็น่ากินแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรุง เส้นสดของเรานี่เองเลย เขาจะมีน้ำของเขานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ใส่น้ำตาลค่ะ เห็นหน้าตาธรรมดาแบบนี้แต่รสชาติคือบอกเลยว่าอร่อยมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆก๋วยจั๊บยวนของเรา ซึ่งแม่ไหมไม่รู้นะว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร พอมาถึงเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะ เราก็ทำการคนเลย แล้วก็ปรุงเพิ่มเลยนะคะ ชอบหวานก็ใส่หวานไปได้นะ ชอบเค็มก็ใส่เค็มไปเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ไหมไม่รู้จริงๆ ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะขอเรียกชื่อเป็นภาษาม้งไปเลยค่ะ ที่มีไข่ค่ะ เขาจะเรียกว่าข้าวเปียนะทุกคน ส่วนถ้วยของน้องสาวค่ะ เขาจะเรียกว่าข้าวโป๊งจอ วันนี้เราก็มากัน 3 คนนะคะ มาน้องสาวแล้วก็มาแม่ไหมค่ะ ตามด้วยลูกชายของแม่ไหม แต่เราสั่งแต่เมนูเผ็ดๆมานะ แต่ว่าเด็กอะกินข้าวมาแล้ว โอ้โห ส้มตำคือน่ากินมากอะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ตอนที่กำลังหิว ขอโทษที่ทำให้หิวกว่าเดิม ไอเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะ พอปรุงเสร็จนะคะ เราก็ไปชิมกันเลย เจ้าข้าวเปียเนี่ยเรายังไม่ได้ปรุงนะทุกคน เดี๋ยวให้น้องสาวชิมก่อนว่ารสชาติที่ยังไม่ปรุงอะเป็นยังไง ถ้าจะพูดถึง texture ของเขาก็คือเขาจะมีความเหนียวค่ะทุกคน ดูจากสีหน้าของนางค่ะ ที่กินค่ะนางบอกว่าอร่อยค่ะ รสชาติใช้ได้เลย ว้าวทุกคน ส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นเอง แม่ใหม่ก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ชิมก่อนนะทุกคนแล้วค่อยปรุงกัน แต่จะบอกว่าร้อนมากทุกคน ขออนุญาตเป่าแป๊บหนึ่งนะ ลูกชายเราคือตื่นเต้น สุดๆ เลยค่ะ ที่ตื่นเต้นนี่คือตื่นเต้นกับไดโนเสาร์นะทุกคน ไม่ใช่ตื่นเต้นกับของกินนะ พอชิมแล้วโอ้โห ทุกคนบอกว่ารสชาติใช้ได้ค่ะ แต่ขาดเผ็ดไปนิดนึง ก็ต้องเติมพริกหน่อยค่ะ เจ้าข้าวเปียกตัวนี้นะคะ ต้องกินกับพริกเผานะทุกคน พอปรุงเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ เราก็มายำหมี่ต่อเลย โอ้ย คือบอกเลยว่าแซ่บมากอะทุกคน รอบหน้าต้องมาใหม่แล้วค่ะ ถ้าใครที่มาถึงเข็กน้อยนะคะ ต้องไปกินร้านนี้เลยนะทุกคน เป็นร้านหนึ่งที่อยากจะบอกต่อมาก อร่อยค่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมอะ เรากินเกลี้ยงเลย โอ้ย แซ่บเวอร์ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วค่ะ